สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ในเย็นวันนี้นะคะ พี่สะใภ้ก็พาพวกเราออกไปที่ตลาดในอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิค่ะ ก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีได้นะคะ
วันนี้ก็เข้ามาที่โลตัสของชัยภูมินะคะ ก็มาหาซื้อของ นี่ก็เพิ่งได้กาแฟมอคโคนานะคะ ชอบมาก อร่อยอร่อย ช่วงนี้ก็มาห้างบ่อยนะคะ มาหาซื้อของ ปกติจะมาได้ช่วงเย็นๆ ก็ไม่ได้เข้าตลาดสดนะคะ ตอนนี้ก็มาโซนพวกแบบอะไรนะ ผลิตภัณฑ์ความงาม ยาสระผม สบู่ต่างๆนะคะ ตะกี้ก็ได้ได้ยาสระผมไปเพราะยาสระผมที่เอามาหมด แล้วก็อยากจะซื้อแป้งนะคะ เพราะว่าที่นั่นเนี่ยหาแป้งยากมากนะคะ มีไม่กี่ยี่ห้อ จำไม่ได้แล้วว่ามียี่ห้ออะไรบ้างที่มันหอมๆนะคะ แล้วตอนนี้เราก็มาที่ตลาดนัดนะคะ เขาเรียกตลาดนัดหรือเปล่า ตลาด ตลาดคลองพุชพุชานะคะ มาซื้อของ ไม่น่าจะมีของฮาลาลหรอก
ใช่ใหม่ไหม
ใช่จ้ะใหม่จ้ะ เอ้ยจำได้ คราวที่แล้วใหม่ก็มาเนาะ
จ้า
จ้า ห้าปีก่อน
แล้วอะไรอีกไหมแค่นี้เหรอ
จำได้นะคะแม่ค้าจำได้เดี๋ยว เดี๋ยวอีกถุงนึงเอาเฉา เฉาก๊วยจ้ะ แล้วก็มัน แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ เอาสองชุดนะจ๊ะ
จ้ามัน
นี่
ทับทิมเหรอ
ร้านที่เราซื้อกินตั้งแต่เด็กน้อย อันนี้จะซื้อให้แฟนด้วยจ้ะ กินเป็นของหวานนะคะ ร้านที่เราคุ้นเคย แม่ค้าจำเราได้ด้วยอะ
จริงๆในอดีตเนี่ยคุณป้าเขาก็จะขายน้ำเต้าหู้ด้วยนะคะในตอนกลางคืน แต่ตอนนี้ก็คือตอนกลางคืนเนี่ยก็จะเน้นขายขนมหวานค่ะ และอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วป้าเขาเคยเป็นผู้สาวเก่าของพ่อก่อนที่พ่อจะมาพบแม่ค่ะ
ตลาดนะคะ ก็อยู่บริเวณแถวบ้านพ่อค่ะ บ้านพ่อนี่อยู่ในซอยนั้นนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้ไปเยี่ยมนะ เดี๋ยวไว้คราวหน้า ขึ้นรถแล้ว ขึ้นรถแล้ว Yes baby very good very good รักนะแต่ก็กลัว ฮะ Yeah นานาตาจ้ะ Yes นี่มาเป็นเด็กบ้านทุ่ง รองเท้าก็ไม่ใส่นะฮะ Bye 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 cat ดูพี่ชายขับรถตักเองนะคะ มันเรียกว่ารถตักบ่ฮะลืมแล้วเด้ เท่นะคะ ลุงกำนันขับรถนะคะ เท่มากเลยนะ ทำงานเองด้วยนะคะ อันนี้เป็นเครื่องผลิตคอนกรีตนะคะ ยังไม่ได้ถามข้อมูลเลยว่ามันทำยังไง แต่เท่าที่รู้ก็คือมันจะมีส่วนผสมของหินของทรายของ ปูนนะคะ เดี๋ยวขอไปศึกษาก่อน จะได้พูดแบบดูแบบ ดูเป็นคนฉลาดนิดนึงนะคะ นั่นก็น่าจะเป็นเครื่องผสมคอนกรีตนะคะ คือมันเป็นธุรกิจใหม่อะเราก็ไม่รู้หรอก ชีวิตช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะน่าเบื่อสักหน่อย เราก็อยู่แต่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช้านี้ก็ตื่นมา ทำภารกิจ <coughs> ส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยก็ไปตัดต่อคลิปจนเสร็จจากนั้นก็ไปทำอาหารซักผ้าตากผ้านะคะ แล้วเดี๋ยวนี้ต้องไปล้างจานนะคะ เพราะว่าทำรกมากเลย เอ่อ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงแล้ววะ สิบเอ็ดโมงนะคะ ก็ให้ลูกๆอาบน้ำเพราะว่าอาจจะออกไปข้างนอกไปตลาดกันนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะชีวิตอยู่บ้านก็ปกติไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่ว่าเรารู้สึกมีความสุขมันอบอุ่นอะ ถึงแม้ว่า เออ เราไม่ได้เติบโตมาในพื้นที่นี้เพราะเนี่ยเป็นเป็นที่ใหม่เนาะแต่ว่ามันก็ยัง ยังไงสถานที่มันเหมือนที่ที่เราเคยอยู่ตอนเด็กๆอะไรเงี้ยเราก็แบบมีความสุขมากมีลมเย็นๆนั่งสบายๆคุยกันกับพี่ๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็เอาละเดี๋ยวตอนนี้ต้องไปล้างจานแล้วจ้ะ ตอนนี้นะคะเราก็ออกเดินทางค่ะ เรากำลังจะไปที่สวนของน้องอาร์ตนะคะ แฟนของเอ่อหลานสาว เภสัชสาว นี่มารยมก็เหมือนมีอาการป่วย เดี๋ยวจะให้เภสัชสาวช่วยดูว่า นางจะทานยาอะไรได้บ้างนะคะ อันนี้คือรอยลิปสติกจ้ะ นางไปขโมยของป้าเจี๊ยบมาทานะคะ ป้าเจี๊ยบหรือย่าเจี๊ยบ <laughs> ตกเปรียง นี่ หลานๆมานะคะ
I don't want to be here.
Why?
Because it's
Chicken สะใภ้อียิปต์อ่ะ อ่ะพูดดิ
Chicken spice.
เปลี่ยนชื่อจาก KhunTao สะใภ้อียิปต์เป็น Chicken สะใภ้อียิปต์นะคะ อะไรนะลูก นี่พี่สะใภ้ใจดีนะคะ มาทีไรก็คอยเป็นคนขับรถให้น้อง เพราะน้องขับรถไม่เป็นนะคะ คอยดูแลตลอดนะคะ
เดี๋ยวลองกดมิเตอร์ค่ะ
ต้องกดไม่ต้องกดมิเตอร์ หรือต้อง
เดี๋ยวลองกดค่ะ
อ่าให้กดใช่ไหมคะ ไม่มีอ่ะ ไม่มีเงิน <laughs> ฟรีตลอดนะคะ ฟรีตลอดเอ่อการเดินทาง พี่สะใภ้ผู้ใจดี
Ah, Thanos.
เออ คือบรรยากาศข้างทางเขียวขจีสวยงามมากเลย มองแล้วสบายตาสบายใจไม่ไม่รู้สึกแห้งแล้งเหมือนอยู่เอมิเรตส์นะคะ เรามาถึงแล้วนะคะ หลานสาวรออยู่ เดี๋ยวก็จะขับรถพาเราไปนะคะ
มันจะตัดกินได้ไหมก็น่าจะได้แหละ
ได้ได้ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพี่ ตอนนี้ก็มาถึงสวนของน้องอาร์ตแล้วนะคะ แม่น้องอาร์ตนะคะ เป็นสวนฝรั่ง ส่วนเอ่อพ่อละมุดไม่ลงมานะคะ เนื่องจากว่ามีหมานะคะฮีก็ ไม่กล้าลงมา ไม่เป็นไร แต่เสียดายมากเลย You okay พ่อละมุด
นก
No not okay บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นแบบ สระน้ำอ่ะ ตกปลาได้ด้วยนะคะ ตะกี้แอบเห็นเหมือนแบบ ไม่แน่ใจ คนละร้อยหรือเปล่า กับการตกปลา แต่เหมือนต้องเอาเอ เอ่อถ้าเรียกผิดขออภัยไอเครื่องมือเครื่องมือเครื่องมือตกตกปลามาเอง อะไรลูก นี
พระเอกรี่วิวบอกตกปลา
วันนี้
<laughs> โอ้ยบรรยากาศดีงามมากเลยอ่ะ สวยงาม
เลยเนี่ยอาการไม่ค่อยดี
โอ้ยแต่มารยามก็จะป่วยๆนิดนึง กินยาไปละ น่าจะค่อยๆดีขึ้น นี่มีใบเตยด้วย ตะกี้ถ่ายไม่รู้ว่าคืออะไร
อยากได้อยากได้เป็นต้นเลยค่ะ
มันคือใบเตย
อยากได้ไปปลูกอะค่ะ
อื
เออเดี๋ยวฝากเป็นธุระให้หน่อยนะ
ม โอ้ย
ไม่งั้นเราจะกังวลว่าเขาอยู่ในรถนะ
ร่มรื่น ชอบมากเลย นี่มีเพิงนี่ด้วย เขาเรียกว่าอะไรวะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะลืมแล้วเนี่ย เพิงเหรอ กระท่อม นี่กระท่อมเหรอเนี่ย กระต๊อบ เออ กระต๊อบ <laughs> เป็นกระต๊อบนะ อ๋อ <laughs> ไม่เป็นไร นี่ก็เป็นคุณแม่ของน้องอาร์ตนะคะ ก็พาเราชม เอ่อ สวนบริเวณ บริเวณสวน เออ แม่แม่น้องอาร์ตชวนให้ไปนอนที่บ้านนะ ให้ให้พ่อละมดไปนอนที่บ้าน โอ้ยบรรยากาศสวยงามมากเลยอยากลงไป
ใช่แม่จอดรถตากแดดไว้เออ
ตรงนั้นเนาะ
เดี๋ยวขึ้นไปฝรั่งแดด เป็นลมแดดอยู่ ใช่ใช่ไปไป
สวยงามเออเราก็ลงมา <laughs> อย่าตกน้ำนะลูก Don't touch it Don't touch it มานี่ come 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 นะ เด็กๆก็ได้มาเล่นผจญภัยนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าแบบบ้านอาร์ตหมายถึงอันนี้เป็นสวนของอาร์ตนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกับเอ่อบ้านพี่ชายเลยนะคะ อยู่ไม่ไกลกันเลย เนื้อคู่โดยแท้ อินชาอัลลอฮ์ ไป เด็กๆรู้สึกเหมือนได้แบบเข้าป่าผจญภัยนะคะ อีแม่ก็ชอบเหมือนกันค่ะ คือไม่ได้เห็นบรรยากาศอย่างเงี้ยนานแล้วอะ
Come on, some fish here.
โอ้
But very baby, you have to come here to see.
Baby take care มายาม I don't มายามมายาม wait มายาม wait อ่ะ พี่จิ๊บดูแล เฮ้ยเสียว ไม่เอาลูก ไม่เอาลูก ไม่เอาลูกไม่ small fish or frog
Tadpole.
Tadpole คือ frog right baby อะไม่รู้ I don't know ฮะ Tadpole you know my English is not that good stop correcting me ชอบแก้ภาษาอังกฤษให้แม่เหลือเกิน แม่ก็ได้แค่นี้แหละ ข้ามไป พี่จิ๊บดูแลน้องไม่เอาลูกมายาม let's go ตาตา ตาตา come มีน้ำมาลูกมา แพลนมานี่ลูกมา แพลนมา แพลนสวยงามเราชอบมากเลยอ่ะ แต่เพื่อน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 คนไทยก็คงจะอาจจะแบบคุ้นชินกับบรรยากาศแบบนี้เนาะคือเราไม่ได้เห็นนานแล้วอ่ะ เราอยู่แต่กับทะเลทราย เห็นภูเขาหินแล้วก็กรีดกราดแล้ว แต่พอมาเห็นความแบบ ชุ่มชื่น เขียวขจีแบบนี้คือมันแบบ มาชาอัลลอฮ์ตะบารักัลลอฮ์นะคะ งดงามจริงๆ พี่จิ๊บคอยดูแลน้องนะคะ นี่ถ้าพี่พลอยอยู่ พี่พลอยก็จะดูแลน้องเช่นกัน พลอยกับจิ๊บเป็นพี่น้องกัน แต่ตอนนี้พลอยเขาไปสอบ นี่ถ้าพ่อลงมาด้วยเด็กๆก็คงจะโดนด่านะคะ แต่ว่าแม่ค่อนข้างจะชิลๆ <laughs> คือเอ่อ
Tissue.
น้องเขาบอกว่า เอ้ยแม่บอกว่าน้ำไม่น้ำไม่อะไรนะ ไม่ไม่ลึก Use your hand นะเหรอลูก It's okay It's okay you can wash your hand again with the water I just I just wash her shoes also I just wash Mariam shoes also the same see อ่ะอาร์ตมีมาดแบบชาวสวนนะคะ
แกฉันได้
ข้างทางก็มีอัญชันนะคะ
เออเอาฝรั่งไปขังอยู่ในนั้นแล้วนะ
อ่าตอนนี้เราจะไปที่สวนฝรั่งนะคะอ่ะถ่ายหน้าให้เห็นหน่อย ก็เสียดายอ่ะเพราะเรามดไม่ได้ลงมาด้วย ตอนที่จะไปสวนก็ถามว่า โอเค we are going ที่สวนเนี่ยมีหมาไหมก็ เอ่อน้องอาร์ตก็บอกว่ามันก็มี <laughs> ก็เลยแบบเออให้พ่อละมุดอยู่ในนั้นแหละ เสียดายมากเลยอะถ้าเขาหลุดพ้นจากความกลัวได้ก็จะ เอ่อมีความสุขกับการท่องเที่ยวมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าบรรยากาศมันดีมากจริงๆอะ แล้วลมก็เย็นแบบเย็นแบบไม่ได้เย็นเย็นหรอกแต่ว่ามันก็เย็นแบบธรรมชาติอะเนาะ ชอบมากเลยอะตอนเด็กๆอะเวลาไปแบบหน้างานกับพี่ชายบางทีเราก็จะได้ เอ่อพบเจอกับบรรยากาศแบบเนี้ยนะคะ ก็คิดถึงสมัยเด็กๆ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศเขียวๆให้ดูดีกว่า เห็นหน้าเราเยอะแล้วเห็นหน้าเราเยอะแล้ว น้องจิ๊บบอกว่าสวนเนี้ยแม่ก็คือดูแลเองคนเดียวเลยนะคะ ก็โหเก่งมากเลย คือสักพักหนึ่งก็ เอ่อ น่าจะขยับขยายได้ นะ แล้วก็คงจะมีคนมาช่วย โอ้ยอันนี้คือดอกอะไรอ่ะ
Me, me, me.
ดอกหญ้าสวยมากเลย ได้ได้ เรากำลังจะเข้าสวนกันแล้วนะคะ แม่เก่งมากเลยอ่ะ
เขาทำคนเดียวเลย
เออทำคนเดียวเลย เราเข้ามาแล้วข้างในสวนฝรั่งนะ เราก็จะมาขอลองกินนะ <laughs> โอ้
เดี๋ยวไปหลบร่มดีกว่าเรา
มานี่ก็ต้องทา <coughs> ทาครีมกันแดด
นี่ไงของแม่
เออ นี่เป็นฝรั่งนะฮะ
อันนี้อย่างนี้ได้ไหมคะเนี่ย
สวยงาม
โอ้โหนี่พี่อาร์ต
นะครับดูนะ
โอ้เน่าแล้ว
นี่
โอ้ยครับเนี่ย
ออร์แกนิกใช่ไหมคะ ไม่ได้ใช้สารอะไรเลย
ใช่นี่
โอ้โห ลูก
อันนี้เปิ้ลของมี่อันนี้เปิ้ลของมี่ค่ะ
ลูกโตน่าทาน
อันนี้มันวางกับพื้นเลยอุ้ยอันนี้เน่าแล้วเสียดาย
ชื่อชื่อสายพันธุ์
เป็นเหลืองๆหน่อย
พี่แตน
เขาเรียกชื่อพันธุ์อะไรนะคะ
ออกเนาะถ้าเน่าอ่ะ
เปิ้ลของมี่ค่ะ
เปิ้ลอะไรนะ
เปิ้ลเปิ้ล
เปิ้ลหองนี่
ของมี่
I found a guava.
ทิ้งเลยก็ได้ครับ
อืม
โอ้โน
ทิ้งเลยนี่
นี่นี่นี่ลูกนี้ก็ได้นี่
โอ้ยอย่าเพิ่งกินนะลูกนะ don't don't eat now ไหนลูกนี้
อาร์ตจะเพิ่งกิน ไปล้างก่อน
ลูกนี้
ต้องห้ามลูก
ต้องล้างก่อน
ใช่
ตะกี้บอกว่าเดี๋ยวเราจะล้างด้วยลิ้นก็ได้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ผ้าเช็ดอ่านี่
อันนี้เด็ดเด็ดได้เลยเหรอคะหรือยังไง
ได้เลยได้เลยอันนั้นนะใต้นั่นตัดเลย
เขาเด็ดยังไงอะเด็ดเดี๋ยวอ้าเด็ดเด็ดออกได้ด้วย
นี่ไง
ไหน
นี
นี่เนาะเจ้าของสวนฝรั่งไม่เห็นอีก
่ อุ้ยดีงาม โอ้ เก่งมากเลยค่ะทำคนเดียว
ไม่ยำไม่ยำจะตากแดดเนี่ยไม่ได้เข้าสองสามวันมัน
อ่ะหนูเก็บอันเล็กๆไปเล่นได้
อ๋อ
เน่าหมดเลยเลย
อ๋อมีมีลูกเน่าด้วยอันนี้เน่านะ
ใช่ใช่
Look at you, you're short.
ยังไงข้างหลัง
เดี๋ยวไปฝากพ่อละมุดพ่อละมุดชอบฝรั่งนะคะ
นี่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 อ่ะพี่อาร์ตได้
นี่มีลูกนี้ด้วย
นี่ลูกนึงเนี่ย
นะ
เฮ้ยมันอีกเยอะเลยที่ไม่ได้
ดูออก
เนี่ยเราจะจ้างเลย สวย นี่ไม่ได้เข้ามาหลายวันเน่าหมดเลย
นี่ต้นมันสูงแค่นี้หรือเปล่าคะ
อ๋อ
นี่ได้
โอ้เป็นฝรั่งแบบข้างในเป็นสีแดงๆเนาะ
This one looks like an apple. อันนี้ มันจะแข็งไปสักหน่อย
Keep it นะลูก keep it ไม่เป็นไรค่ะ ได้หมดได้หมด
แขน ดู
I need, I need,
เราก็จะได้ฝรั่งสดๆไปกินนะคะ
Mama, I need
โอ้ยหมวกก็
โอ
something.
ไม่มีใส่นะเด็ก
้
Alright.
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
ๆโอ้ย
โอ้ยนี่ไม่ได้ มันลูกเล็กอะ small
จะได้แข็งแรง
สวนใหญ่มาก กว้างขวางนะคะ และก็มีหมา <laughs> เดี๋ยวแหละที่ไม่ไม่ให้มา
ป่ายาง
อ๋อ
ตอนนี้ตอนนั้นมันจะมีหลุม
เอาเดี๋ยวเอารูปให้ดูด้วยดีกว่า ไม่ต้องเป็น present ใช่
ต้อง present ใช่ไหมตะกี้น้องจิ๊บบอกว่ามันเคยแบบมีคนมาอะไรนะ ขอเช่าที่เพื่อปลูก
เช่า ใช่ค่ะเพื่อปลูกดอกดาวเรืองเนี้ยค่ะแล้วก็ในนั้นก็จะเต็มไปด้วยดอกดาวเรืองแบบอันนี้แต่ว่ามันมีรูปจิ๊บนิดนึง
ดาวเรือง ไหนไหนไม่เป็นไรไหน
เนี่ยเป็นแบบ แบบเนี้ยไปหมดเลยแบบ
โอ้อ๋อ นี่เคยเห็นเคยเห็นเคยเห็นในเออเออ
ยาวเลย ใช่นี่แหละอยู่ที่สวนนี้แหละ
อ๋อสวยงามแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
แต่ว่าเหมือนแบบ ใช่เหมือนแบบแล้วแต่ช่วงที่เขามาปลูกมาเช่าปลูก
อ๋อ มาเช่า
อย่างนี้แหละมันได้เวลา
โอ้ ยขอดูสวยงามสวยงาม อ่ะ ให้ลูกได้รับประสบการณ์การนั่งมอเตอร์ไซค์นะคะ ซ้อนมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อาร์ตมารับ เอ่อ สาวๆ รอบสอง
เดี๋ยวนั่งไม่ไม่น่าจะงอนแล้วเนี่ยอ่ะ
เออไม่ได้นั่งเดี๋ยวงอน
Next time is yours, but you have to hold พี่อาร์ต very well อะ Wait, wait, baby, don't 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 go, don't go. ดูมัน
แต่ยั่วกัน
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว bye
Bye.
Come.
ไม่เป็นไง
อ่ะ
ต้องนั่งแล้วฝรั่งขึ้นไม่เป็น
ใช่
โอเค
อ่ะ
นั่งรถไม่เป็นนะคะ
ทำไงเนี่ย
โอเค โอเค Don't put your leg inside นะลูกนะ
ไม่เหลือที่
hold hold พี่อาร์ตลูก hold พี่อาร์ต hold พี่อาร์ตเอ่อเออ good hold it tight นะลูกนะ โอเค bye
ก็จะตื่นเต้นไปถึงนู่นเออ
<laughs>
เออเด็กๆก็ดีนะฝึกให้เขารู้เนี่ย
ใช่ค่ะ
เนี่ยเขาเรียกประสบการณ์ตรง
ใช่ เด็กบ้านสวน
เวลาเข้าสวนเขาจะได้รู้
โอ้ยบรรยากาศดีมาก ชอบมาก คือคนทำสวนเขาน่าจะมีความสุขเนาะ ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อย เห็นแล้วก็อยากจะทำบ้างแต่ตัวเองเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องนี้หรอก เรื่องการปลูก ต้นไม้ปลูกนู่นนี่นั่นเนาะแต่พ่อละมุดเขาชอบนะคะ นี่ถ้าเขาได้ลงมาเนี่ยเขาจะต้องมีความใฝ่ฝันอยากจะแบบมีสวนเป็นของตัวเองแน่นอน เสียดาย อ๋อ ตรงนี้เป็นทุ่งที่ให้เช่าปลูกดาวเรืองใช่ไหมคะดอกดาวเรือง
ล่องๆแล้วก็ปลูกขนุนอะไรเห็นไหม
มันกี่วันนะคะ
หวานลอง
กี่วันนะคะ กว่ามันจะขึ้น
เดือนกว่า
เดือนกว่าก็ขึ้นแล้วเก็บได้
เจ็ดเนี่ยเขาจะเพาะต้นกล้า
อ๋อ เดี๋ยวเขาก็กลับมาเช่าใหม่ใช่ไหม
ไม่เคยให้ใครเช่ากลัวแบบดินเราจะเสีย ดีแล้ว
อ๋อ เพิ่งรู้นะเดี๋ยวว่ามันมีการแบบให้เช่าที่ในการปลูกชั่วคราวด้วย ตะกี้แม่น้องอาร์ตก็บอกว่าคือฝรั่งที่นี่ก็ลูกมันก็อาจจะแบบไม่ได้เนียน อาจจะมีแบบอย่างเงี้ยเนาะ เนื่องจากว่าไม่ได้ใส่สารอะไรเลยนะคะ ออร์แกนิกโดยแท้นะคะ แม่เขาก็มีส่งขายอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าขายยังไง เดี๋ยวต้องถามน้องจิ๊บอีกทีนะคะ เผื่อจะมีคนสนใจนะ แต่ว่าเขาจะปลูกทั้งฝรั่งปกติแล้วก็มีฝรั่ง ชมพูไอ้พันธุ์ที่แม่น้องอาร์ตบอกนั่นแหละจำชื่อไม่ได้ละ ชื่อยาว นี่นะคะ แม่น้องอาร์ตก็ให้พ่อละมดมาอยู่ที่นี่ <coughs> Baby
Mm, I like it.
It's good, right?
Mm. And it cannot be more fresh than this.
Really? ไหนมาลองกินดิ
It's right from the tree. What, what more?
Really? อืม เฮ้ยมันอร่อยอ่ะ มันแบบ มันเปรี้ยว เปรี้ยวมากกว่า แต่มันแบบ มันพอดีมาก มีความหวานนิดๆ สดจากต้นเลยฮะ เอาฝรั่งมาเสิร์ฟถึงที่นะ เสียดายไม่ได้ออกไปอ่ะ สาวน้อยไม่ค่อยสบายตัวลุงๆ เลตนางเอกมิวสิก
ฉันอย่าเพิ่งเดินเพราะว่ามันมีจุดหนึ่งที่
เป็นหลุมเหรอ คือบรรยากาศแบบนี้คือน่าถ่ายรูปมาก แต่เราก็ไม่กล้าไปยืนตรงเอ่อไอสะพานไม้นั่นนะคะ เพราะว่า เรากลัวว่ามันจะ ไม้ผุพังนะคะ <laughs> เราก็จะตกลงไปนะคะ จะกลายเป็น KhunTao ตกน้ำนะคะ มายามานี่ลูก
เอลอนเนอะ
โอ้ยเสียวตรงไหนตรงไหนที่ควรระวังไม่มีแล้ว
ไม่มีไม่มีไม่มี
แน่ใจนะ โอ้ยระวัง
ระวังรูเฉยๆลูก
<laughs> ไปก่อนลูกไปก่อน เออ นี่ดูฝรั่ง สวยงามยาละอิด สีสวยมากเลยพอ
เป็นไง
หั่นแล้วอะ
Can I see watermelon too?
บรรยากาศดีงามมาก สวยงาม
อ่ะหันหน้ามาเร็ว
อ่ะหันหน้าไปต้องหันอย่าง
That one guava.
Yep, okay, we will get a new one. Cheese it, cheese it.
ชีสแพนโอเค เย้
อร่อยยืนกินกันแบบ
Sitting on your
สดสดสดจากต้นนะคะ
กินต่อหน้าเจ้าของสวนเลย มันเราแบบว่า เราไม่ได้ปรับปรุงอะไรไม่ได้ปรับ พื้นที่อะไร
Your girlfriend's cheating on you.
มาแบบลุยๆแล้วกลุ่มเพื่อนแอโรบิก
อืม อืม
เอาไปนั่งที่เต็นท์นั่นแหละบังเอิญฝรั่งมันสุกอยู่ไม่กี่ลูกนั้นเพื่อนประทับใจ ดีอะ
อืม ขอบคุณมากนะคะอร่อยมากเลยอ่ะ
เป็นแรงบันดาลใจให้ปลูกเลยนะคะ
อืม
ก็เลยเอออะ
อืม
ตอนแรกว่าจะตัดทิ้งนะตั้งแต่นะแบงค์มันออกไปนะ
ค่ะ
เออไม่อยากทำแล้ว
อืม
มีเพื่อนบอกไม่ต้องตัดอ่ะมาไม่ตัดต้องทำเอง
อืม
เออก็เลยปล่อย ทีนี้ก่อนลงไปขายทุเรียนใช่ไหมเราต้องแต่งต้นไงเราอัดปุ๋ยกลับมามันดกแบบโอ๊ยห่อไม่ไหว
อืม อืม
แค่ห่อไม่ทัน อร่อยอ่ะ
แล้วขายที่ไหนบ้างคะเนี่ย
อ๋อมันจะมีตลาดแล้ว
อ๋อ จะไป
เราหาตลาดได้แล้ว
อ๋อเหรอคะ ที่ไหนในในตัวเมืองปะ
ในเมืองนี่แหละค่ะ
อ๋อ
ออนไลน์
อืม มีออนไลน์ด้วย
ออนไลน์แค่ผู้ช่วยผู้ช่วยทำเพจ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ข้อมูล
<laughs> ทำเพจกันกะ
อาร์ตบอกว่าเดี๋ยวจะพามาสวนเออพอดีเลยฝรั่งแม่เห็นผ่าน
เนี่ยค่ะ อร่อยจะหมดจาน เคี้ยวเต็มปากอะไรลูก โอเค
อืม
we will get it อยากได้น้ำสตรอเบอรี่ ยังไม่จบ
อืม
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ จ้า
เดี๋ยวพาฝรั่งฝรั่งจริงกับฝรั่งอันนี้ไป
นี่โอ้โหได้ฝรั่งติดไปเยอะเลยนะคะ
ไปไปไปร้อนร้อนจ้า
ไป ขอบคุณพอกลับมาบ้านเรียกลูกตัวเองจิ๊บพลอย เรียกเป็นชื่อหลานหลายทีแล้วนะคะ คือมันอาจจะแบบความทรงจำเก่าๆสมัยเด็กๆอะเนาะ เออมันย้อนกลับมาแล้วก็เรียกลูกตัวเองเป็นชื่อหลานนะอืมน้องอาร์ตเก็บฝรั่งให้นะคะ ดีใจนะเนี่ยได้ได้กลับไปกินเนี่ย
บัตรบัตร
ไป go ตอนนี้นะคะก็ออกมาจากสวนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าตลาดกันนะคะ
สำหรับเพื่อนๆที่อยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับสวนฝรั่งของแม่น้องอาร์ตนะคะ KhunTao ก็จะทิ้งลิงก์เพจสวนไว้ให้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบทริปนี้ของเรานะคะ แล้วรอติดตามตอนต่อไปค่ะ อินชาอัลลอฮ์ค่ะ